อันนี้คุณนายกำลังเดินเข้า FN Outlet นะครับผม ไม่มองก็จินตนาการว่าข้างหลังรอบข้างจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผม กันมโนไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเร็วเร็ว
อันนี้ต้นไม้กำลังลงอยู่นะครับผมคาดว่าอีกประมาณ2 ปี 3 ปีคงจะสวยพอดีนะครับผม สามารถให้คนพิการหรือรถเข็นขึ้นมาได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเก้าอี้โปรดคุณนายนะครับผม อยู่ในมุม ใต้ คุณนายอยากได้เก้าอี้มากครั้งที่แล้วมันหมดนะครับผม
ไม่เวียนหัว
เป็นห้างที่อยู่ตรงทางผ่านระหว่างอยุธยาไปนวะนะครับผม ถือว่ามีของน่าเดินช็อปอยู่เยอะทีเดียวเลย มีติ๊กเกอร์สำหรับเด็กๆด้วยนะครับผม มุมด้านในก็จะมีมุมสำหรับของเล่นแล้วก็ ของเด็กเล่นนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกตัวต่อไม้นะครับผม แล้วก็มีพวกเพโดด้วย คุณนายกำลังดูของนะครับผม แคมป์สำหรับเด็กนะครับผม ร้านกุ้งทางโน้นน่ากิน น่าดูวิวเดดูวิวเด จะเป็นร้านพิซซ่าภายใน FN Outlet นะครับผม ข้างในเป็นภาพวาดขนาดใหญ่สวยเชียวล่ะ บรรยากาศภายในร้านนะครับผมดูหรูหราดูแพงมากๆเลยนะครับผมแต่น่าจะไม่แพงมากนะครับผม รีวิวบรรยากาศนะครับผม จะพาไปชมรวมๆต่อไปนะครับผม ไปชมบรรยากาศรวมๆนะครับผม กินกุ้งกัน3 ตัว 1,400กินกุ้งแม่น้ำกัน
แล้วเขาก็แกะให้ด้วย
แล้วแต่น้ำหนักค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อันนี้ 850อุ้ย
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
ไฟขึ้นตกใจ
อ๋อน้องเสียบไฟให้
อันนี้คือกุ้งยักษ์นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับผม เราจะได้กินกุ้งกันนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
เราไม่เคยกินกุ้งแพงๆมาก่อนเลยนะครับผมเลยต้องขอถ่ายกุ้งแพงไว้เป็นบรรยากาศนะครับผมโอ้ตัวใหญ่มากเลย เรามาอยู่ที่ร้านกินกุ้งกันนะครับผม ที่ FN Outlet นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวการกินกุ้งยักษ์แม่น้ำให้ชมกันนะครับ เป็นกุ้งเผานะครับผม การ ขั้นตอนการทำกุ้งนะครับผม
ใช่ค่ะลูกค้าอยู่บนเตา
โอ้อันนี้ของคนอื่น นี่เรามาฉลองวาเลนไทน์ที่ร้านกินกุ้งกันนะคะ <laughs> บรรยากาศร้านนะครับผม ถ้าเป็นเบียร์ช้างก็แจ่มเลยเนาะ <laughs> จากเราเป็นแฟนคลับสิงห์เชียงราย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมากินเบียร์สิงห์กันแล้วนะครับ ตอนนี้
แค่วันนี้วันเดียวค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นวิวนอกร้านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ต้มยำทะเลมหาสมุทรนะครับผม เสิร์ฟพร้อมกับข้าวนะครับผม
เดี๋ยวเรากุ้งมา
ก็อยู่ในใบตองข้าวก็อยู่ในใบตองนะครับผมดูมีคลาสมากเลย
อะไรเนี่ย
ขอบคุณมากครับ แล้วกุ้งมหาสมุทรกับกุ้งแม่น้ำเผาของเราก็มานะครับผม กุ้งแม่น้ำเผา ตัวใหญ่ๆ